แซลมอน แซลมอน ปลาตากแห้ง ผักคะน้า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
แซลมอน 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 ปลาตากแห้ง เมงไทโกะ
สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน Channel PonyTHShop วันนี้พี่ไบค์จะมาอวดของนะฮะซึ่งพี่ไบค์ไปคาเฟ่มาใช่ไหมล่าสุดเป็นคาเฟ่นะครับที่อนิเมตแล้วก็ตอนนี้นะครับเขามีธีมมหาเวทผนึกมารหรือว่า Jujutsu Kaisen เองซึ่งพี่ไบค์เนี่ยไปเพื่อที่จะลุ้นน้อง Inumaki และจากในคลิปที่เห็นกันได้ไหมไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งคือ
ได้ไม่ใช่หรอ
คือจริงๆอ่ะไม่ได้เลยหมายถึงว่าที่ลุ้นเองอ่ะไม่ได้เลย
อ๋อไอไอที่แบบเป็นคล้ายๆภาพถ่ายมันก็ไม่ใช่
ใช่ก็คือก็คือจะมีมีเพนภาพถ่ายใช่ไหมมันจริงๆอันนั้นเซตนั้นมันเป็นแบบเป็นแพนด้าแต่มันมีอินุมากิอยู่เล็กนิดนึงอ่าแล้วก็จริงๆมันจะมีแบบว่าเป็นที่รองแก้วแล้วก็เป็นสติกเกอร์นะครับแต่ว่าไม่ได้อะไรเลยนะจนสุดท้ายเนี่ยพวกพี่ๆก็มีพี่โบพี่ออมนะครับเอาไปแลกมาให้ไปนี่ล่าสุดไปแลกในเว็บมาให้ด้วยนะครับจนในที่สุดเราก็ได้ครบเซต
อ่า อ่า อ๋อ
นี่เลยนะครับวันนี้ก็เลยจะมาอวดจะมาขิงว่าพี่ไว้ได้เซตของ Inumaki เรียบร้อยแล้วเห็นเขาบอกว่าตัวที่หายากก็จะมีแบบอาจารย์โกโจนะครับมีเมกุมินะครับแล้วก็มี Inumaki ที่หายากๆซึ่งพี่ไบค์อ่ะได้เมกุมิเกือบทุกแบบเลยนะครับก็เลยโชคดีว่าพอได้ได้เมกุมิปุ๊บเราสามารถเอาไปแลกอะไรก็ได้ <laughs> ยกเว้นโกโจโกโจเนี่ยพี่แม็กขอไปเก็บครบเซตเลยก็ก็เลยพี่แม็กเลยได้ครบเลยนะครับวันนี้ก็เลยจะมาอวดนะครับที่ไปแลกมาเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครบทุกแบบแล้วเริ่มจากนี้ก่อนเลยอันนี้เป็น coaster นะครับก็คือเป็นแผ่นรองแก้วนะครับน่ารักมากโทเกะ Inumaki นะครับเป็นน้องที่กำลังกินอะไรอยู่พี่โก
ข้าวปั้น
ใช่กินข้าวปั้นเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวเมนูของเขาเนี่ยจะเป็นเมนูซุปกับข้าวปั้น
ครับ
แซลมอนเพราะว่า
อันนี้คือเป็นแบบ feel จิบิจิบิใช่ไหม
ใช่แต่ว่าวันที่ไปไปอ่ะคือตัวข้าวปั้นกับน้ำซุปอันนั้นอ่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าตอนตอนจองอ่ะยังไม่หมดนะ
มันหมด ใช่ตอนจองยังไม่หมด
แล้วอยู่ๆมาประกาศว่าหมดแต่ว่าจองคิวแล้ว
ใช่ ใช่แต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้หนักกว่าอีกนะ
เพราะว่า
ตอนนี้คือ
ของบางอย่างที่ให้และให้ลุ้นหมด
หมดต้อง pre-order คือคนไปที่คาเฟ่เยอะมากนะครับยังไงก็ใครที่อยากไปต้องเข้าไปติดตามในเพจ Animate Cafe นะครับว่าเอ้ยอะไรหมดบ้างหรือว่าจะต้องจองคิวอะไรไปยังไงเพราะว่า
ก็คือต้องจองก่อน
ใช่คือวันนั้นที่พี่พี่ไบค์ไปอ่ะก็มีน้องๆที่แบบมาโดยที่ไม่รู้อ่ะเยอะมากเลย
ก็คือต้อง walk walk in เข้าไปคือไม่บางทีอาจจะไม่มีสิทธิ์ได้ถ้าเกิด
คือไม่มีสิทธิ์ได้อยู่แล้วเพราะยังไงต้องจองคิวล่วงหน้าแบบสามวันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีแบบว่าบางท่านที่เขาเหมือนแบบโควต้าเหลืออะไรเงี้ยเขาว่าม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 าคือพนักงานก็น่ารักมากบอกเลยว่าพนักงานอนิเมทคาเฟ่น่ารักมากๆเลยคือเขาดูแลพยายามดูแลให้ได้มากที่สุดคือบางคนแบบเอ้ยสั่งน้ำไม่ไม่ครบห้าแก้วไงคือจริงๆเนี่ยสั่งกี่แก้วก็ได้แต่ว่าด้วยความที่คนเยอะปุ๊บเขาให้สั่งแค่ห้าแก้วแต่ว่าก็จะมีแบบน้องๆแบบบางทีเขามาเป็นเด็กๆอ่ะ
อื ม อ่าอ่าอ่า อืม อืม ครับ
เออพนักงานก็พยายามถามแบบใครที่สั่งไม่ครบห้าแก้วอะไรเงี้ยเออเขาก็แบบแบ่งโควต้าให้กันน่ารักมากคือบอกเลยว่าแฟนดอมนี้น่ารักจริงๆแล้วก็พนักงานอนิเมตแบบน่ารักจริงๆนะครับก็อันนี้ก็ไปแลกมาอันนี้
กระจายโควต้าให้
อ่าตอนแรกรู้สึกจะเอาเมงูมิไปแลกแหละจริงๆอ่ะให้เมงูมิพี่ออฟไปแล้วแล้วพี่ออฟก็ยอมเอาไปแลกเป็น Inumaki มาให้นะครับดีใจมากน่ารักมากดูดิเป็นแบบว่าน้องน่ารักมากคือพี่ไบร์ทพากย์ตัวนี้ด้วยไง
อ่าฮะ
พี่ไบร์ทก็เลยบอกก่อนเลยว่าที่จะเก็บตัวนี้เพราะว่าพี่ไบร์ทพากย์ตัวนี้นะครับดูฟินในไอฉียี่นะครับต่อมานะครับเป็นสติกเกอร์นะครับคืออันเนี้ยซื้อน้ำใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็คือลุ้นอันนี้ซื้อน้ำหนึ่งแก้วลุ้นอันนี้แต่อันเนี้ยซื้อครบห้าร้อยบาทถึงจะได้อ่ะซื้อครบหกร้อยบาทถึงจะได้ลุ้นสติกเกอร์
อืม อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ดีแต่สุดท้ายแล้วมีน้องคนที่ต่อหลังพี่ไบร์ทอ่ะคือเขาก็คือคุยกันว่าพี่ไบร์ทอยากได้ Inumaki แล้วน้องเขาก็ได้ Inumaki ครบหมดแล้วแล้วน้องเขาขาดเมงูมิแล้วเขาก็ได้
อืม
Inumaki ซ้ำก็เลยเอาไปแลกน้องเข้ามาจำได้น้องก็ใส่เสื้อเรนโงคุไปด้วยนะ
<laughs>
อ่าก็เลยได้เป็นสติกเกอร์ซึ่งเป็นตัว art ตัวเดียวกันเป็น
อ๋
art ตัวเดียวกันกับตัวแผ่นรองแก้วเลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ
อ ครับ ก็มีข้อคงข้อความอะไรเขียน
ใช่นะครับและอันสุดท้ายนะครับก็คือตัวใบ promo ซึ่งสองใบนี้พี่ไบค์ได้เองอันนี้ก็คือที่พี่โกบอกอ่าอันนี้คือพี่ไบค์ได้เองใช่ไหมก็คือมีน้อง
อืม
Inumaki อยู่นิดนึงแต่
ก็คือในคลิปเลยที่ลุ้นได้
จริงๆเขาเรียกว่าอันนี้ว่าเกลือแต่เราว่ามันไม่เกลือนะมันน่ารักออกแล้วก็
ทำไมอ่ะก็คือเหมือนกับได้หรือไม่
เหมือน คนได้เยอะ
อ๋อ
เออแล้วแบบเป็นแพนด้าไงคนได้เยอะนะครับส่วนอันนี้คือที่ที่เก็บเพราะว่าพี่ไบค์พากย์เป็นน้องจุนเปด้วยนะครับก็เลยเก็บนะครับอันนี้เป็นเรื่องน่าเศร้าเอาไม่
อ่า
spoil นะครับแล้วก็อันนี้คือที่ไปแลกมาล่าสุดโดยใช้เมงูมิไปแลกมาเหมือนกันนะอันนี้พี่ออฟไปแลกมาให้ในใน Twitter นะครับน่ารักมากเลยก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นภาพเดี่ยวของ Inumaki นะครับก็เท่ากับว่าในเซตเนี้ยที่เป็นอินุมากิ
ส่งเอ๊ะส่งมาไวยังเลยอ่ะ
ใช่เขาเพิ่งส่งมาเมื่อวันจันทร์มั้ง อ่าส่งมาเมื่อวันจันทร์วันนี้ได้แล้วนะครับนี่ก็เลยครบเลยนะครับทั้ง
อืม สี่ชิ้นที่ออกมา
ทั้งสี่ชิ้นจริงๆมันก็จะมีลุ้นเป็นพวกอ่าเขาเรียกว่าเป็นโคลอตต้าเป็น standee อะคริลิกอีกนะฮะแต่ว่าพี่ไบร์ทแบบเหลยๆ
standee อะคริลิกอะไรอย่างนี้ด้วย
<laughs> อยากรู้สึกแบบอยากได้แบบเขาเรียกเหมือนของที่ระลึกของอีเวนต์นี้
อ๋อ ก็คือก็คือว่า
ต้องซื้อน้ำก่อนถึงจะ
อะคริลิกไม่เก็บเก็บแต่กระดาษ
ใช่อะคริลิกไม่เก็บเก็บแต่กระดาษจริงๆแล้วอะพวกอะคริลิกหรือว่าโคลอตต้าอะไรเงี้ยคือจริงๆต้องไปซื้อน้ำหนึ่งแก้วก่อน
อือหือ
ถึงจะมีสิทธิ์ซื้ออย่างอื่นซึ่งตอนนี้เขาก็จำนวนมีจำนวนจำกัดด้วยชิกิชิอะไรเงี้ยตอนนี้รู้สึกว่า
ครับ
Tasty Box ที่เป็นแถมตัวสุ่มชิกิชิก็หมดแล้วเหมือนกันโอ้คือแบบหมดหลายอย่างมากนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่เบสรู้สึกว่าเอ้ยสนุกแล้วก็ดังขึ้นมาตอนนี้ดังเป็นกระแสมากๆเลยนะ
อืม ก็คือเหมือนมันเป็นงานอีเวนต์แรกใช่ไหมของจูจูตสึในไทย
ใช่ใช่ใช่เพราะคือก่อนหน้านั้นพี่ไบค์ก็จะไปอ่าคาเฟ่ของ My Hero Academia จริงๆก่อนหน้า My Hero Academia ก็จะมี
ดาบพิฆาตอสูร
ใช่แต่ คนเยอะเหมือนกันเลยไม่ได้ไป <laughs> แล้วแบบคิวเยอะมาก
ช่วงช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่า
เราทำงานเยอะด้วยแหละโอ้
เออเราขี้เกียจ
ใช่เสียดายนะไม่งั้นแบบจะไปสุ่มเหมือนกันเพราะว่าอยากได้เอ็นบูแต่ไม่รู้พี่ไบค์จำไม่ได้ไม่น่าจะมีเอ็นบูมั้ง
<laughs> ไม่มีเพราะมันมาก่อนรถไฟนี่
เออเออไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่อาจจะไม่มีเอ็นบู อ่ะวันนี้นะครับก็ยังไงฝากผลงานนะครับเรื่องมหาเวทผนึกมารนะครับหรือว่า Jujutsu Kaisen นะฮะดูฟรีทางไอฉียี่พี่ไบพากย์เป็น Inumaki ซึ่งในเรื่องเนี่ย Inumaki พูดเยอะมากครับพูดยังไงรู้ไหม
แกงหรือเปล่า
พูดเยอะมากพูดแซลมอน
แกง
แซลมอน ปลาตากแห้ง ผักคะน้าพูดอยู่แค่นี้ <laughs> แต่คือสนุกจริงๆสนุกจริงๆนะครับ
แซลมอน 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 ปลาตากแห้ง เมนไทโกะ
จริงๆมีตัวละครอีกตัวหนึ่งซึ่งกำลังมาใหม่นะครับและพี่ไบก็พากย์ด้วยแต่ยังไม่บอกว่าชื่อว่าตัวอะไรบอกเลยว่าตัวนั้นเนี่ยพากย์แล้วรู้สึกแบบ เป็นตัวเองมากเลยเออให้ทายกันดีกว่าว่าอีกตัวละครหนึ่งที่ไม่ใช่ Inumaki และไม่ใช่น้องจุนเปนะฮะพี่ไบพากย์เป็นตัวอะไรใครรู้คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะวันนี้นะฮะคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เดี๋ยวมีอะไรมาอวดอีกเดี๋ยวจะเอามาโชว์กันนะครับยังมีคลิปสนุกๆอีกมากมายอย่าลืมกดดูกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ไบด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายคือช่วงเนี้ยไปพากย์บ่อยไงแล้วไม่ค่อยได้เข้าร้านเลย
เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหญ่
โอ้ดูโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบ
ใหญ่ตลอดอ่ะ
เออมันก็ใหญ่ตลอดจริงๆอะแต่เดี๋ยวมีเร็วๆนี้อย่างแน่นอนอ่ะมีไฮคิวด้วยนะอย่าลืมไปดูกันนะครับทาง Pops